สำหรับผมนานแค่ไหนก็รอได้ ถ้าเป็น เธอ เธอคือคนที่มาเปลี่ยนโลกของผม แต่แล้วเธอก็ต้องจากไกล เราสัญญากันว่าจะมาเจอกันอีกครั้ง ไม่ว่านานแค่ไหนก็ตาม และวันนี้ก็มาถึง
รอนานไหม
ทำไมเธอดูไม่เปลี่ยนไปเลยอะ
รักแท้รอนานแค่ไหนก็ได้ แต่ความสวยรอไม่ได้ ด้วย Supreme All in One Glow Cream วิตามินรวมสูตรเข้มข้น เนรมิตความสวยใสกลับมาอีกครั้ง Supreme All in One Glow Cream สวยเด้งอีกครั้ง